สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็ก ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ น่าจะเป็นตัวเก่านะครับ ลายนี้น่าจะเป็นตัวเก่า มาซ่อมล้อดุ้งนะครับ ขอบดุ้งขอบยิ้มนะครับ ลูกค้าไปตกหลุมมานะครับ นี่นะครับ บริเวณที่ซ่อม นี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ในการซ่อมเราก็จะใช้ไฟเป่าก่อนนะครับ ไฟเป่าไฟไลท์นะครับ ไฟเป่าไฟไลท์เพื่อให้อลูมิเนียมให้แมกนีเซียมเนี่ยมันเกิดการคลายตัวอ่อนตัวนะครับ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องดัดนะครับ หลังจากเราดัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการกลึง ถ้าจะเชื่อมเนี่ยในกรณีวงไหนที่มันมันเปิดขอบมันเปิดขอบมันยิ้มขึ้นมาเยอะครับ จะต้องเชื่อมจะต้องมีการเชื่อม แต่เป็นบางวงก็ถ้าเผื่อขอบเปิดขอบยิ้มขึ้นมาน้อยก็ไม่ต้องทำการเชื่อมนะครับ ก็คือใช้ไฟเป่าแล้วก็เอาแท่นกดกดลงได้เลยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องใช้ไฟเป่านะครับ ใช้ไฟเป่าแน่นอนในทุกๆการซ่อมทุกๆเคสนะครับ นี่นี่นะครับ อันนี้เราดัดเราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็กลึงรอบวง นี่นะครับ ผมจะหมุนให้ดูรอบวง เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ ว่ามันนิ่งไหมอีกด้านหนึ่งเนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้ซ่อมนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านนี้เนี่ย ด้านนี้ไม่ได้ซ่อม ไม่ได้ซ่อม แต่เราก็กลึงนี่นะครับ เรากลึง เห็นไหมเอ่ยเนี่ยเนี่ยเราก็กลึงเก็บขอบให้นะครับ กลึงแต่งต้องบอกว่ากลึงแต่งดีกว่ากลึงแต่งให้เก็บให้นะครับ เพื่อให้ให้มันสวยให้ขอบมันนิ่งที่สุดนะครับ เพื่อให้ขอบมันนิ่งที่สุด อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ ว่าล้อมันนิ่งไหมหลังจากทำการซ่อมแล้ว สังเกตขอบแม็กนะครับ ลูกค้าลองมองที่ขอบแม็กนะครับ ขอบแม็กเป็นหลักนะครับ นิ่งๆนะครับ ไม่มีล้อเต้นล้อสะดุ้งให้เห็นนะครับ ไม่มีล้อเต้นล้อสะดุ้งให้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งอ่าเดี๋ยวผมหมุนให้ นี่นะครับ ล้อนิ่งๆนะครับ ไม่มีเต้นไม่มีสะดุ้งนะครับ ลูกค้าไปใช้งานได้ปกติแน่นอน ท่านใดสนใจงานซ่อมนะครับ อยากจะรู้ว่าซ่อมได้ไหมซ่อมแพงไหมนะครับ ถ่ายรูปมาให้ทางร้านประเมินราคาค่าซ่อมได้นะครับ ถ้าโอเครับทราบราคาแล้วสนใจที่จะซ่อมก็ติดต่อ สอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางร้านได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ